โอ้ต้องยอมรับเลยนะครับว่ามวยไทยนี่ต่อยไม่ยากนะครับ ฝึกไม่นานเป็นครับ แต่มวยสากลนี่ต่อยยากมากเหรียญทุกเหรียญของการแข่งขันมวยทั่วโลกอยู่ที่ผมหมดครับ ชกโอลิมปิกที่ เอเธน ความพ่ายแพ้ของผมเนี่ยมันไม่มีจุดยืนในสังคมเลย โอ้ต้องยอมรับเลยนะครับว่ามวยไทยนี่ต่อยไม่ยากนะครับ ฝึกไม่นานเป็นครับ แต่มวยสากลนี่ต่อยยากมาก เพราะว่าทุกอย่างมันจะต้อง balance กันหมดไม่ว่าจะ แขนขาลำตัว footwork ปฏิกิริยาด้านสมองมันจะต้อง balance กันมาก เพราะฉะนั้นการชกสากลสมัครเล่นนี่ ผมนี่ประมาณ หกถึงเจ็ด ปี ถึงรู้ว่าสากลสมัครเล่นเขาชกกันอย่างนี้นี่เอง เพราะมันชกยากเพราะว่ามัน มันมัน มันเป็นการชกแล้วป้องกันตัวเองอ่ะมันจะยากแต่ถ้ามวยไทยเนี่ยมันสามารถกอดรัดฟัดเหวี่ยงมียกมาบังมีต่อยหมัดมีทุกอย่างมัน มันมันมัน control ได้นะครับขอให้เรามีซ้อมให้แรงให้มีพลังเยอะๆ แต่สากลสมัครเล่นเนี่ยมันใช้ทุกอย่างของสัดส่วนของร่างกายมันเหนื่อยมาก แล้วก็ฝึกยากด้วย เอเชียนเกมที่ปูซานเกาหลีใต้ก็เหรียญทอง นะครับ เอ่อเหรียญแล้วก็เป็นเหรียญเงินเอเชียนเกมที่ โดฮาชกมวยทหารโลกที่แอฟริกาก็เหรียญทอง ชกมวยชิงแชมป์โลก World Championship ที่เมืองไทยก็เหรียญทองแล้วก็ World Championship เหรียญเงินที่ชิคาโก ถ้าจะเล่านี่ยาวมากนะครับก็ถือว่า เอาเป็นสรุปรวมๆว่าเหรียญทุกเหรียญของการแข่งขันมวยทั่วโลกอยู่ที่ผมหมดครับ ครั้งแรกในชีวิตผมไปคัดที่คาซัคสถาน เป็นรายการชิงแชมป์โลกนะครับ แพ้เลย แพ้ให้กับเจ้าภาพ หลังจากนั้นมาก็ ประมวลศักดิ์ก็ไปคัดเลขที่สองก็แพ้อีกแล้วที่สามเลขที่สามที่เมืองไทยเป็นเจ้าภาพวิจารณ์เป็นตัวแทน วิจารณ์คัดและวิจารณ์ก็ติดทีมชาติไปโอลิมปิกที่ซิดนีย์ ผมเห็นโอลิมปิกครั้งแรกที่ซิดนีย์ก็คือว่าผมไปร่วมฝึกซ้อมกับวิจารณ์นะครับ ไปเป็นคู่ซ้อมให้ไปเป็นช่างตัดผมให้ในทีม นั่นแหละคือความฝันโอลิมปิกครั้งแรกของผม รู้สึกเห็นบรรยากาศ ของความ เป็นมวลมนุษยชาติของกีฬานะครับ ก็เห็นความยิ่งใหญ่ของโอลิมปิก ว่ามันยิ่งใหญ่ขนาดนี้ว่าเออเว้ย น่าจะเป็นเราน่าได้ชกคือฝันฝันฝันกลางวันฝันเพ้อไป อยากที่จะเป็นเขา แต่สุดท้ายก็กลับมาเมืองไทยแล้วก็วิจารณ์ก็ชกชกเสร็จวิจารณ์ก็ได้เหรียญทองกลับมาเราก็เห็นความยิ่งใหญ่ของวิจารณ์เห็นความสง่างามของวิจารณ์ที่ทำอะไรก็แล้วแต่ทุกคนก็ให้ความ ให้ความต้อนรับให้ความอบอุ่น เรารู้สึกว่าเอออยากเป็นแบบวิจารณ์ นั่นแหละครั้งแรกที่เห็นโอลิมปิกครับ อย่างที่บอกครับว่าหลังจากที่วิจารณ์ประกาศเลิกชกมวยเมื่อปี สองพันหนึ่ง ผมก็ขึ้นเป็นเบอร์หนึ่ง ผมก็ชกเรื่อยมาอีกสี่ปีมีครั้งก็คือปี สองพันสี่ นะปี สองพัน เสร็จแล้วมาปี สองพันสี่ ตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง สองพันสอง สองพันสาม เนี่ยผมชกทุกเหรียญทองมาหมดเลยเหรียญทองชิงแชมป์โลกเหรียญทอง อะไรเหรียญทองอ่าเอเชียนเกม ชกมาตลอดเหรียญทองหมดเลยมีความมั่นใจแล้วก็ไปคัดโอลิมปิกครั้งแรก เลกแรก ของปี สองพันสี่ ก็ติดคนแรกเลย ได้ไปโอลิมปิกที่เอเธน เห็นเส้นชัยเห็นเส้นทางแล้ววาดฝันเอาไว้แล้ว ว่าปีนี้ปี สองพันสี่ เป็นปีทองของเราแล้ว เราจะต้องทำเหรียญมาให้ได้จะเหรียญอะไรก็ได้ ก็เลยทำให้เป็นที่ฮือฮาของวงการกีฬา ที่ฮือฮาของผู้สื่อข่าว ลงข่าวให้ความสนใจประโคมข่าวว่าสมจิตเบอร์หนึ่งเต็งหนึ่งของเมืองไทยนักกีฬามวยที่จะไปคว้าเหรียญโอลิมปิก ดังเลยฮะก่อนที่จะชกนะดังแล้ว สุดท้ายก็บินไป ชกโอลิมปิกที่ เอเธนประเทศกรีซนะฮะก็เป็นเบอร์หนึ่ง เป็นเบอร์หนึ่ง และแล้วก็แพ้อีกครับแพ้กับนักชกคิวบานะครับ สุดท้ายความฝันก็สลายไป ชกได้ไม่ดีนะครับ ซ้อมมาดีมากนะครับ โค้ชเคิร์ชอะไรก็ดีหมด แต่ชกไม่ดีเพราะว่าเราเนี่ยกดดันในความการเป็นเบอร์หนึ่งที่เขาเป็นตัวเต็งไว้ทำให้เราเกิดความเกรงแล้วก็แพ้คู่ต่อสู้ลงมา หลังจากที่แพ้ก็ร้องห่มร้องไห้ฟูมฟายประกาศออกหน้าจอทีวีว่าไม่เอาแล้วจะเลิกชกมวยแล้วเพราะเบื่อวงการมวยแล้ว ชกมาก็ แปดปีแล้ว ไม่เอาดีกว่าเลิกชกมวยดีกว่า สุดท้าย ก็ กลับมาร้องไห้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เครื่องบินลงแตะพื้นหลังจากที่กลับมาจากเอเธนนะครับ มันมี เวทีฮะต้อนรับนักกีฬา ที่ได้เหรียญแล้วก็นักกีฬาที่ไปเข้าร่วมการแข่งขัน เหมาเครื่องบินมากลับมาทั้งทั้งทั้งทีมนะครับประมาณสัก ไม่ถึงร้อยคนนักกีฬานะครับประมาณสัก สามสี่สิบ คนรวมเจ้าหน้าที่แล้วประมาณร้อยคน เหรียญทองเขาจะจัดให้อยู่ข้างหน้าเหรียญเงินอยู่ข้างหน้าหมด นักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันจะอยู่ด้านหลัง แต่วันนั้นที่ผมลงเครื่องมาครับผมก็มายืนกล่าวได้ออกทีวีบ้างนะฮะอ่านว่าเออเขาถ่ายรูปออกทีวีบ้างเพราะตอนจะไปเขาประโคมข่าวเราหน้าดูเราก็ดัง ขากลับ มายืนเวทีเสร็จปั๊บเขาไล่ลงเวทีเลย ไปไปไปลงไปลงไปพวกมาได้เหรียญลงไปเลยก็มีพวกเจ้าหน้าที่สมาคมมายืนแทน ผมเลยรู้สึกน้อยอกน้อยใจในการเป็นนักกีฬาที่ไปแล้วไม่สำเร็จไปแล้วแพ้กลับมา แล้วรู้สึกว่า ความพ่ายแพ้ของผมเนี่ยมันไม่มีจุดยืนในสังคมเลย เวทีแม้จะยืนถ่ายรูปยังไม่ให้ผมยืนรู้สึกน้อยใจนะครับก็เลยลงเวทีไปไปเจอครอบครัวก็ปรับปลอบทุกปลอบใจกันไป แล้วก็บอกกับตัวเองว่าจะเลิกชกมวยตั้งแต่วันนั้นมาครับ เราก็เห็นความยิ่งใหญ่ของวิจารณ์เห็นความสง่างามของวิจารณ์ที่ทำอะไรก็แล้วแต่ทุกคนก็ให้ความ ให้ความต้อนรับให้ความอบอุ่น เรารู้สึกว่าเอออยากเป็นแบบวิจารณ์ ทุกไฟครับชนะได้เหรียญทองกลับมาเรากลับมาแล้วชนะครั้งนี้ผมก็บอกว่าผมเหนื่อยมาเยอะผมเจ็บมาเยอะอะไรเงี้ยผมผ่านมาเยอะความพยายามความอดทนความมีระเบียบของผม